ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปแนะนำสำหรับคนที่ต้องการดูแลสายตาเป็นพิเศษเลยค่ะ ซึ่งดวงตานี่นะคะ <laughs> นอกจากเขาจะบอกว่าเป็นหน้าต่างของหัวใจแล้วนะคะ จริงๆแล้วในส่วนของดวงตาถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมากนะคะ และในปัจจุบันนี้เนี่ยเราใช้สายตากันเยอะมากๆด้วยนั่นเองนะคะ เมื่อก่อนนี้ชนมีความสงสัยเหมือนกันว่าหลายๆคนจะมีพฤติกรรมในการดูแลสายตาได้ขนาดไหน ถ้าสมมุติว่าเราออกอาหารเสริมตัวนึงที่ช่วยในเรื่องของการดูแลสายตามานะคะ เพราะขนาดตัวชนเองนะคะในช่วงแรกๆก็ยังยอมรับว่ายังมองไม่เห็นว่าทำไมเราจะต้องดูแลสายตาด้วยเพราะว่าอายุเราก็ยังไม่ได้เยอะมากแล้วก็สายตาเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะตอนสมัยเด็กๆเนี่ยชนจำได้ขึ้นใจเลยค่ะว่าการดูแลสายตาที่ง่ายแล้วก็ดีที่สุดคือแม่จะบอกตลอดว่าอย่านั่งใกล้ทีวีนะลูกเพราะการนั่งใกล้ทีวีมากๆเนี่ยจะทำให้สายตาเราเสียได้ง่ายมากๆนะคะพอโตมาเนี่ยจำได้ว่าดูทีวีห่างมากค่ะแล้วก็หลังๆนี่แทบจะไม่ได้ดูทีวีเลยจริงๆถ้าตามที่แม่บอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการดูแลสายตาที่โอเคแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะเชื่อไหมว่าประสบการณ์ตรงของชนนะคะจากคนที่สายตาปกติเลยค่ะมีปัญหาเรื่องการเอียงนิดหน่อยนะคะหลังจากการอยู่ในโลกโซเชียลมาประมาณ2ปีทำให้คนสายตาปกตินะคะมีปัญหาเรื่องสายตาสั้นนะคะบวกกับสายตาเอียงที่เพิ่มมากขึ้นด้วยทั้งที่ไม่ได้ดูทีวีอย่างที่แม่บอกเป๊ะเลยนะคะจริงๆแล้วทุกวันนี้นะคะคนเราเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในดวงตาเยอะมากๆเพราะเราอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถืออยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์เจอแสงสีน้ำเงินเป็นเวลานานๆตลอดเวลานะคะในช่วงระยะเวลา2ปีที่ผ่านมานี่ชนคลุกอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์ค่ะไม่ว่าจะตั้งแต่เล่น Hi5 นะคะเล่น Line WhatsApp Facebook Instagram หรืออะไรก็ตามแต่ เมื่อก่อนเนี้ยเราอาจจะแค่นั่งห่างทีวีนะคะอยู่ในระยะที่พอเหมาะก็จะสามารถ ปกป้องเซลล์ต่างๆทำให้ตาเสียช้าลงได้แล้วแต่ทุกวันนี้คุณลองมองภาพตัวเองนะคะว่าคุณถือโทรศัพท์มือถือใกล้ขนาดไหนในการแชทนะคะในการเล่น Facebook เล่น Instagram ของแต่ละวันเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นโทรศัพท์หรือว่าเล่นคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆนะคะทำให้สายตาเราเสื่อมได้ไวมากที่สุดเลยนั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชนอยากจะแนะนำมากๆเลยสำหรับทุกคนเลยค่ะที่เล่นโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานๆนะคะหรืออยู่หน้าจอคอมเป็นเวลานานๆก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Target นะคะซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงของโรคจอประสาทตาช่วยบำรุงระบบการไหลเวียนเลือดแล้วก็ช่วยให้เส้นเลือดฝอยเลี้ยงที่ตาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการมองเห็นเวลากลางคืนได้ดีมากขึ้นช่วยชะลอการเสื่อมของจุดรับภาพช่วยลดอาการเมื่อยล้าของดวงตาช่วยป้องกันอาการเสื่อมของดวงตาเช่นต้อเนื้อต้อลมหรือว่าต้อกระจกนะคะแล้วก็ช่วยให้ ตามีความชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยนั่นเองเหมาะมากๆค่ะกับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาเหมาะมากๆกับคนที่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นเวลากลางคืนนะคะคนที่ใส่แว่นหรือคนใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำก็ควรทานรวมถึงคนที่มีปัญหาเรื่องของดวงตาที่เกิดจากความเสื่อมอันนี้ก็ยิ่งควรทานและที่สำคัญมากถึงมากที่สุดคือผู้ที่ใช้เวลากับหน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆนั่นเองนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Target เนี่ยมีส่วนผสมของลูทีนซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของจอประสาทตาช่วยชะลอความเสื่อมของจอประสาทตาแล้วก็เซลล์ตาต่างๆได้ดีรวมถึงใช้สารสกัดจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่โกจิเบอร์รี่และบิลเบอร์รี่นะคะฉันขอไฮไลท์ในส่วนของบิลเบอร์รี่เลยเพราะว่าในส่วนของสารสกัดจากบิลเบอร์รี่นะคะมีงานวิจัยนะคะเขามีการเอาบิลเบอร์รี่เนี่ยไปทำเป็นแยมสำหรับทาขนมปังนะคะแล้วก็มีการให้นักบินกลุ่มหนึ่งนะคะกินแยมบิลเบอร์รี่ทุกวันเลยกินแยมบิลเบอร์รี่ทุกวันกับอีกนักบินอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่กินแยมบิลเบอร์รี่นะคะปรากฏว่านักบินกลุ่มที่กินแยมบิลเบอร์รี่มีทัศนวิสัยในการมองเห็นในการขับเครื่องบินเวลากลางคืนได้ดีกว่ากลุ่มนักบินที่ไม่กินแยมบิลเบอร์รี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับบิลเบอรี่ถือเป็นสารสกัดที่โอเคมากๆนะคะในเรื่องของการทำให้คุณมีประสิทธิภาพในการมองเห็นเวลากลางคืนได้ดีมากขึ้นนะคะสารสกัดจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากแล้วก็ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆอวัยวะต่างๆที่เกี่ยวกับดวงตาได้ดีมากๆเลยรวมถึงมีส่วนผสมของวิตามิน A นะคะซึ่งสำคัญต่อดวงตาอยู่แล้วนะคะผลิตภัณฑ์ในส่วนของ Target วิธีการทานง่ายๆค่ะ1แคปซูลก่อนอาหารเช้านะคะช่วยดูแลในเรื่องของดวงตาได้ดีมากๆและที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะคุณคงต้องใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลภายนอกเพิ่มเติมด้วยเช่นการเล่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าการเล่นคอมพิวเตอร์ในเวลาที่พอเหมาะพอควรไม่ทำให้สายตาอ่อนล้าจนเกินไปเล่นในที่ที่มีแสงมากเพียงพอไม่อยู่กับมันนานเกินไปจนแสงสีน้ำเงินทำร้ายดวงตาของคุณได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Target เนี่ยตอนแรกๆอย่างที่บอกว่าหลายคนอาจจะมองว่าเรื่องของดวงตาอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นมากเพราะว่าอายุเรายังไม่เยอะหรือเราไม่มีปัญหาในเรื่องของสายตาแต่จริงๆแล้วถ้าคุณมีพฤติกรรมอย่างที่ชนบอกโดยเฉพาะการเล่นโทรศัพท์เป็นเวลานานๆซึ่งชนมั่นใจว่าหลายๆคนหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอนผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Target จึงเป็นตัวหนึ่งที่ชนแนะนำให้คุณทานถ้ามีพฤติกรรมการติดหน้าจอโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ